แล้วกุ้งแบบพ่อไปกิน
ชอบท่าที่แบบเอ็นไปแล้วต้น
ใช่ใช่ชอบท่าเอ็นแล้ว
เออโคตรเท่
ท่าไหนวะ
ไอเนี่ยพี่ปอ ไอท่ายักษ์ใหญ่หนูก็จบไม่ทัน
อ๋อที่ลง
ตอนแรกตกใจเลยค่ะรวบเหมือนที่น้ำแข็งวีคไอเนี่ยรูปตึงอ่ะ มีนั่นเลยค่ะเนี่ยตรงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
แม่
รู้สึกว่าตอนร้องยักษ์ใหญ่อะใครไม่รู้ตีหัวเต็มปึ้งโอ้โห
จะบอกว่า
หัวล้านมาก
เจ็บมาก
หมวกสะบัดไป
หลุดก็หลุดว่าเออ
หมวกสะบัดไปสะบัดมา
แดงอ่ะที่ทำอ่ะเพลงไอ้เนี่ยยักษ์ใหญ่อ่ะทำจนเมาอ่ะไม่ไหวแล้วเลยขึ้นมาก่อนพี่ฝรั่งยังโยกเลย
พี่ฝรั่งไปด้วยอยาก
คือจะอ้วกแล้วก็เลยขึ้นมาอย่างเงี้ยก็
อยากเล่นด้วย
ก็ทำแบบ
เออเจอตอนขี่
ฝรั่งฝรั่งไปเล่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยว
ที่เก้า
คนมา
เออหยิบมาให้ด้วย
ได้
จะไปนอนแล้วไหวยังไม่อยากนอนเลยอยากนั่งโม้
เออนั่งเมาส์ก่อน
รู้สึกตอนนี้บรรยากาศ สบายเหลือเกิน หายใจ
เดี๋ยววันจันทร์ก็จะไม่สบาย
รู้สึกไม่สบาย
รู้สึกวันอาทิตย์อ่ะจะแข็งแรง
งัวเงียเมื่อไหร่ล่ะ
จะบอกว่าตอนนี้ตรงนี้อ่ะตอนนี้ตรงนี้เข้าใจปะ
วันไหนว่าจะ
ก็รู้สึก
ช่วงแรกๆ
วันจันทร์เนี่ยก็ขี้เกียจ
วันอังคารที่เรียนเยอะ
นี่สูดอากาศแล้วปั๊ม
คือทำไมอ่ะ
อยู่เชื้อโรค
เค็มอะไรวะ เค็มเค็มง่วงๆแล้ว
เป็นขาด้วย
ใส่
เก๊โยนกล้วยมาให้หน่อย
วันนี้ลืมหา
พี่น้ำแข็งพี่น้ำแข็งก็ได้ โยนมาย้อย
โยนหมุนอาบน้ำเลยโอ๊ยเลอะเว้ยต้นดีเลยต้นดีเลยมากอ่ะ หยดปุ๊บไอ้ ไอ้ต้นเอ้ยไอ้
เออคำอุทานเมื่อกี้ขอประทานอภัยด้วยค่ะ
เฮ้ยได้กรีดผม มันเพิ่งมาโดนไงมันน้ำมันใช้เวลาเดินทาง
เออรู้สึกแย่คำอุทาน
ใช้เวลาเดินทาง
กล้วยกระเด็นเลยค่ะ
เห็นเท่าน้ำถอกออกมา
แต่ไม่ต้องรีรันคำพูดนะไม่ต้อง
นี่แหละเค็มของจริง
ดูแรงว่าเลยเมื่อกี้ขอโทษมันเป็นคำอุทานหนูตกใจ
อุทานว่าอะไร
ขอโทษแม่ของคุณล่วง
แม่มอ
แล้วประเด็นขึ้นเสียงสูง
แม่
แม่
มีอะไร
เฮ้ยทำไมพี่คะพี่เอาปลาทองไปรักษาหน่อยสิคะสงสาร
อะไรกับพี่เบนนะ
เออพูดว่าอะไรนะขำๆบอกว่าอะไรเบนพูดว่าอะไรนะตอน
อ๋อ
อย่า
อย่า
ร้อง
อย่าร้อง
อย่าร้อง
ของแก
อย่าร้องอย่าร้องขอร้องอย่าร้อง
ของแกบอก
ตรงเนี้ยค่ะ
วิ่งหนีเข้าไปในห้องก่อนแล้วออกมาแก้ตัว พี่บอกว่าไม่มีเสียงจริงๆคืออยากนอน
เออเล่นนะ
คือมีการแบบเอาไวเลสคือเห็นพี่บอลเอาไวเลสเข้าไปในห้องแต่ปุ๊บรู้สึกผิด
ตอนแรกฮามากอ่ะที่มันตัดฉากอ่ะนัตตี้ซ้อมแล้วปอนอน
ใช่ รู้สึกว่าตัวเองดูแย่มากกับ หลับอ้าปากด้วยนะ น่าเกลียดมาก
แต่พูดจริงนะเว้ยไม่เสียแรงที่เครียดวีคที่แล้วอะ คือวันเนี้ยพอเครียดเสร็จคือมาปล่อยวันเนี้ยแล้วแบบ
นี่ที่ผ่านมาซ้อมน้อยมาก
แต่ตอนที่นิวขึ้นเสียงสูงแบบ
อุบาทมาก
พอมาก
ตอนเริ่ม
จบวีคนี้ไปได้แล้วรอดแล้วจ้า
มันแหบก่อนลากมัน
มันเหลืออะไรบ้างเนี่ย
แดน
โอ้โหโคตรกลัวแป้งอะว่าจะไม่ทำ
คุณตุ้ยบอกว่ามีแดนด้วยอะแบบแดน
แต่วีคเนี้ยเห็นครูบอกแบบครูนุ้ยบอกว่าหนัก
หนักอีกแล้ว
วีคนี้ครูนุ้ยกระซิบให้หนูเลยว่า
หนักร้อง
ไม่รู้แบบเขาครูเบลอะครูเขา
ถ้าหนักจริงๆก็น่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นพร้อมกัน
พูดว่า
ขอเพลงจีนค่ะ
วันนี้วีคนี้หนักทำให้ดีๆอย่าแบบ
ขอเพลงอิหร่านครับ
ขอเพลงจีนอยากร้องเพลงจีน
อะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย
อย่าคาดหวังเลยถ้าคาดหวังเขาจะเลื่อนไปวิ
ขออินเดียค่ะ
อินเดีย
ขอบคุณเลย
ไปดูบรรยากาศในเกม
การแสดงที่ดีมาก
ถ้าเราซดแต่น้ำแกงมันจะ เป็นไรป่าวะ มันไม่อ้วนใช่ไหมมันก็แค่อุ่นน้ำแล้วเราก็ฉี่ออก
วันนี้ครูตุ้ยแต่ง
คิดว่าไม่อ้วนตลอด
นี่ครูตุ้ยแต่งตัวตอนมาซ้อมอ่ะ เหมือนตอนที่ใส่ไปออดิชั่นเลยอะเสื้อแบบนั้นกางเกงอย่างนั้นเลย
อะไรหรือว่าไอ้พวกที่เป่าขลุ่ยแล้วงูออกจากไหอะแล้วแบบมันจะมีไอ้พวกการ์ตูนนะที่แบบเอางูปลอมอ่ะมันนั่งสมาธิอะแล้วตีน แล้วก็
กระดาษ
ตีนขยับงูอ่ะแล้วก็เป่าอ่ะ
บางทีเอาแบบสายอะไรก็ไม่รู้สายเอ็นอะ ค่อยๆเป่าแล้ว
อะไรนี่หมายถึงอะไร
ก็แบบที่อินเดียเขาจะมีเป่า
รู้แล้วแล้วใครมาทำคนไทย
เกมใหม่มาแต่ไม่ได้
มันมีทำ
เฮ้ยมีเกมใหม่ด้วยเหรอ
คลิปสติ
เล่นยังไง
คลิปสติเหรอ เฮ้ยจริงปะ
คืออะไรอ่ะ
กำหนดสเต็ป
เราเล่นคาร์ไรเดอร์ครับเกมเดียว
คลิปสติมันมาก
ไม่รู้จักสักเกม
พี่ปอ
แต่
คือเล่นไม่เป็นสักเกม
ไม่เอาไม่เล่นอ่ะ
คาร์ไรเดอร์เล่นง่ายไม่ขับรถเฉย
อยากซ้อมมากกว่า เราเอาเวลาซ้อมไปเล่นเกม
ถามว่าอยากเล่นไหม
อยาก
จะซ้อมอะไร
ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเฉย
จริงแบบใช่ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่น
แต่ว่าเราพักผ่อนเถอะจริง
ตอนแรกเว้ยตอนแรกที่เริ่มเพลงยักษ์ใหญ่
แบบพวกเอ็ม
แบบไอแบบไม่กิน
เล่นเอ็มได้ทั้งวัน
เฮ้ยอย่างเงี้ยแต่เกรงใจมาก
โอ้ยโคตรเร็วอ่ะ
มาก
เราไม่ได้โหฮิ้วเลยนะ
เออไม่ได้โห
นี่ไงฮิปสติ
เราไม่ได้พูดว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ อยากเล่นจริงๆเลย
โอ๊ยรู้สึก แน่นละ เริ่มแน่น
หายใจไม่ค่อยออก
เอาซ่อมแทนคอตัวเองแล้วจะโล่งขึ้น
โอ้ย
ทำไมแน่นเลย
ไหนวะ
อีลูกกระเดือก
af7 มัน ID เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย